เคเลบ แพลนท้าทายเอ็ดการ์ เบอร์ลังกา โดยล่าสุดนั้นเคเลบ แพลนอดีตแชมป์โลก IBF ในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทได้ออกมาท้าทาย เรียกร้องให้เอ็ดการ์ เบอร์ลังกามาชกกัน ซึ่งเคเลบ แพลนได้โพสต์ในสื่อโซเชียลมีเดียของเขาว่า Plant vs Berlanga แล้วก็มีภาพที่ผ่านการปรับแต่งด้วย Photoshop แสดงให้เห็นว่าแพลนต่อยเบอร์ลังกา และเขาก็แสดงความยินดี ในขณะที่เบอร์ลังกาได้ปรากฏตัวบนผืนผ้าใบ พร้อมกับโดนกรรมการนับ และแพลนเขาก็เขียนคำบรรยายใต้ภาพว่า as Edgar Berlanga คุณจะพูดชื่อทุกคนยกเว้นชื่อของฉัน สำหรับทั้งคู่มีประวัติการต่อว่ากันในงานแถลงข่าว เปิดตัวรายการอวเรสเบอร์ลังกา ซึ่งในตอนนั้นเบอร์ลังกาได้ล้อเลียนแพลนที่ถูกอวเรสเอาชนะ เพื่อตอบโต้ไปถึงคาเนโลในไฟต์ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ปัจจุบันนั้นแพลนซึ่งเขาเป็นคนพื้นเมืองเนชวิลล์ที่กำลังฝึกซ้อมในลาสเวกัส เขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบสาม ครั้งชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้ง ส่วนเอสกาบาลังกา ปัจจุบันเขากำลังฝึกซ้อมอยู่ที่ฟลอริดา เขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง ชนะน็อก สิบเจ็ด ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้งให้กับคาเนโลในไฟต์ล่าสุดนั่นเอง